สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Kwangtung Story อีกแล้วนะคะ วันนี้กวางมีตัวนี้ค่ะมานำเสนอเป็นตัววาสลีน Lip Therapy Rosy Tint Lip Balm นะคะ เป็นตัววาสลีนที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับริมฝีปากของเรานะคะ ให้มีความชุ่มชื่นคูณ 2 เท่าเข้าไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนเป็น tint เป็นสีชมพูอ่อนๆเรื่อยๆนะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาปากแตกปากแห้งปากเป็นขุยหรือปากลอกนี่นะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้นะคะ ทาทั้งเช้าเย็นหรือทาระหว่างวันก็ได้นะคะ ส่วนตัวกวางก็ทาตอนเช้านะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ แล้วก็ตอนนอนกวางก็ทาตัวนี้ 2 รอบก็คือ ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ริมฝีปากของเรานะคะ มีความฉ่ำวาว ก็คือตัววาสลีนตัวนี้นะคะ เขาจะมีสีชมพูอ่อนๆเรื่อยๆสำหรับใครที่มีริมฝีปากที่สีอ่อนๆนะคะ ก็จะเห็นสีชมพูอย่างชัดเจนตัวนี้นะคะ ก็ปริมาณ 10 กรัมนะ อันนี้คือกวางซื้อมาจากวัตสันนะคะ ราคา 99 บาทนะคะ หลอดเล็กๆแค่นี้นะคะ แต่ว่าสามารถใช้ได้นาน 3 เดือนเลยเนาะ อันนี้คือกวางก็ใช้มาแล้ว 1 เดือนแบบยังเหลือเยอะมากๆเลยนะคะ คือกวางทา เช้าแล้วก็ก่อนนอนนี่เปิดออกมามันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะทุกคนมันคุ้มมากๆ แล้วก็กวางใช้มาเดือนหนึ่งก็คือชอบมากเลย เพราะว่าปากเนี่ยมีความนุ่มมากๆ แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยไม่เติมก็ได้นะคะ เพราะว่าปากของเราเนี่ยมันก็ยังมีความแบบ มันก็ไม่แห้งไม่แตกเลยเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากเติมระหว่างวันก็สามารถเติมได้ใช้ได้ตามความต้องการของเราเลยนะจ๊ะ นี่ โอเคเลยลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กวางด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ